โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ภาพโดยรวมในตลาดนะครับ ก็ถือว่าตลาดเริ่ม recovery กลับมานะครับ เพราะว่า Bitcoin ก็ลงไปค่อนข้างหนักเนาะในช่วงสัปดาห์นี้ลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับไปหลุมอยู่ที่ แสนแปดพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ตอนนี้เริ่ม recovery กลับมานิดหน่อยนะครับ แต่สิ่งที่เริ่มขึ้นมาแรงๆ ก็คือ altcoin นะเขียวกันเต็มที่ตามที่เห็นนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมี Aster เนาะที่ได้ทำข้อมูลในไลฟ์หรือว่าได้คุยกันในไลฟ์ก่อนอันนี้ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะ รู้แหละว่าอันนี้เป็นตัวตึงนะฮะ ซึ่งมันก็ ก็ค่อนข้างแรงนะ ยังไงเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับโปรเจกต์ที่เป็นคู่แข่งตัวตึง กับ Hyperliquid นะครับ ก็ดูรวมแล้วตลาดค่อนข้างเขียวในวันนี้ แต่ก็สัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่ค่อยดีแหละ มันแค่เด้งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะว่า Bitcoin จะกลับขึ้นไป หรือว่า altcoin จะกลับขึ้นไปได้หรือไม่หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปว่ากันในเรื่องของกราฟกันด้วยนะฮะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอพาไปดูในเรื่องของข้อมูลที่น่าสนใจในเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ แล้วก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจในเรื่องของ เอ่อเป็นการคาดเดาแล้วกันหลังจากนี้นะมันน่าสนใจมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องเลี้ยงก่อนนะฮะล่าสุดทาง Accenture นะเป็นบริษัท consult เจ้าดังแหละ ผมว่าหลายคนน่าน่าจะรู้จักนะครับ ล่าสุดนะฮะเขาได้ออกมามีแผนการนะฮะที่จะ ไล่ไม่ใช่ไล่ให้คนออกนะครับสำหรับบุคลากรที่ไม่สามารถ reskill กับ เอ ไอ ได้หรือว่าพูดง่ายหรือว่าคนไหนก็ตามที่ไม่สามารถที่จะไปด้วยกันกับ เอ ไอ ได้หรือว่าใช้ เอ ไอ ไม่ได้เนี่ย มีโอกาสจะถูกไล่ออกนะฮะโอ้โหน่ากังวลมากๆนะครับซึ่งพอบริษัทใหญ่ออกมาบอกแบบนี้เนี่ยหลายคนที่ไม่ได้สนใจ เอ ไอ ผมว่าต้อง ปรับมุมมองแล้วแหละเนาะว่า เอ ไอ ไม่ใช่สิ่งที่มาเล่นๆนะครับมันช่วยให้ productivity ต่างๆมันดีขึ้นได้จริงๆแล้วก็สามารถทำคุณประโยชน์ค่อนข้างเยอะแล้วกันในด้านที่บวกนะด้านลบมันก็มีนะฮะแต่ก็ ทุกอย่างมีด้านบวกด้านลบมีแสงสว่างมีความมืดนะเพื่อนๆยังไงก็ถือว่า เอ ไอ เป็นสิ่งที่ถ้าเราใช้เป็นมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากๆซึ่งถ้าเราดูข้อมูลนะครับทาง Accenture เนี่ยได้ประกาศแผนการเลิกพนักงานนะครับที่ไม่สามารถปรับตัวหรือว่าเรียนรู้ทักษะที่เกี่ยวกับ เอ ไอ ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ทาง Accenture เนี่ยได้ลงทุนในการฝึกอบรมพนักงานกว่า ห้าแสน คนนะเพื่อนๆให้มีความรู้ในด้านของ Generative เอ ไอ นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ หลายคนน่าจะรู้แหละนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่เอามาให้เห็นนะฮะแต่แต่แต่เพื่อนๆแต่อะไรฮะ เอ ไอ มันไม่ใช่มาเล่นเพราะว่าล่าสุดทาง ซี อี โอ นะครับของ Microsoft ก็ได้ออกมาบอกเองเลยนะฮะว่าตอนนี้โค้ดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ Microsoft นะเขียนโดย เอ ไอ ฮะ ทีนี้ถามว่าเฮ้ยพี่เข้มแล้วอย่างนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรานะครับมันเกี่ยวอะไรกับชาวคริปโตเกี่ยวอะไรกับนักลงทุนอย่างเราๆนะฮะ ซึ่งหลายคนก็จะพอรู้หรือว่ามองว่าเทรนด์ในเรื่องของ เอ ไอ ที่มาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงานถูกต้องไหมคนมองว่าเฮ้ยโอเคแรงงานบริษัทเนี่ยน่าจะ lay off พนักงานออกเยอะอย่างมีนัยสำคัญแล้วกันเพราะ เอ ไอ มาเพราะ เอ ไอ หลายอย่างทำได้ดีกว่าคนนะครับซึ่งมันก็ไม่แปลกอะไรที่จะทำให้บริษัท lay off พนักงานออกซึ่งมันก็จะส่งผลต่อในด้านของ unemployment rate หรือว่าอัตราการว่างงานซึ่งตัวนี้มันเริ่มที่จะมีเทรนด์ขึ้นเรื่อยๆเนาะ เริ่มที่จะมีเทรนด์ขึ้นเรื่อยๆเป็นขาขึ้นนะฮะ เริ่มขึ้นละนะฮะ หัวปัก ไม่ใช่หัวปัก หัวเงยขึ้นมาแล้ว ซึ่งถ้าเราดูเมื่อไหร่ก็ตามที่ unemployment rate สูงขึ้นเนี่ย หลาย ๆ ครั้งในช่วงก่อนหน้านี้นะ มักจะเกิด recession ฮะ มักจะเกิด recession แต่ก็หลาย ๆ ครั้งหรือว่าส่วนใหญ่แล้วกันเกิด recession เมื่อไหร่หลังจากนั้น เอส แอนด์ พี ก็จะ to the moon หรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐก็จะ to the moon ฮะ แล้วเราจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ยังไงเพื่อนๆ โอเค ถ้าเรามองว่า เอ ไอ มาแน่นอนนะฮะ Accenture บอกว่าถ้าใครไม่เอา เอ ไอ ซัดแน่นอนนะฮะ ซี อี โอ Microsoft นะเพื่อนๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์เขียนโดย เอ ไอ ไม่ใช่มาเล่น ๆ นะฮะ ถ้าเราดูฮะ unemployment rate ถ้ามันจะสูงขึ้นนะ และถ้าเรามองว่าตลาดหุ้นยังไงมันต้องไปต่อ แล้วมันจะไปต่อได้ยังไง ถ้า unemployment rate สูง หรือว่าอัตราการว่างงานสูงถูกต้องไหมฮะ เรามาดูข้อมูลกันครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูข้อมูลในธงที่เราวางว่า หรือว่าเรามองว่า หรือว่าเดาๆเอาไว้ว่า โอเค ตลาดหุ้นมันน่าจะไปต่อได้แบบรุนแรงนี่แหละ ถึงแม้ว่าตลาดแรงงานจะต่ำ มันเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกันถูกต้องไหม แต่ถ้าเรามาดูว่าเหตุผลเป็นเพราะอะไรนะครับ อันนี้ผมรวบรวมข้อมูลแล้วก็ให้ เอ ไอ มาช่วยสรุปมาให้ฟังกันนะฮะ โอเค อย่างแรกนะฮะ โอเคแหละ เอ ไอ เนาะช่วยลดต้นทุนแรงงาน บริษัทใช้คนน้อยลงกำไรสูงขึ้น โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตลาดหุ้นจะขึ้น เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะฮะว่าตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้สะท้อนความเป็นอยู่ของประชาชนเพื่อนๆ นึกสภาพนะฮะ สงครามประเทศอื่นๆที่เกิดขึ้น อิสราเอลนะฮะ อิหร่านนะฮะ ดูหุ้นฮะ to the roof โอเคเราคนในประชาชนเราก็ไม่รู้นะฮะ แต่ตุ้มตามขนาดนั้น to the moon นะฮะ ครั้งนี้ถ้าความเป็นอยู่ของประชาชนจะไม่มีงานมีการทำเพราะ เอ ไอ ก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าตลาดหุ้นมันจะพัมเพราะว่าอย่างน้อยๆกำไรต่อหุ้นมันก็เพิ่มสูงเพิ่มมากขึ้นนะฮะรวมถึงผลผลิตนะฮะหรือว่า productivity เนี่ยมันสูงขึ้นแม้คนตกงานแต่บริษัททำงานได้มากขึ้นกำไรดีกว่าเดิม ก็ไม่แปลกใจอะไรที่ตลาดมันจะพัมหลังจากนี้นะฮะเม็ดเงินนะฮะหลั่งไหลเข้า เอ ไอ Tech Stock นะฮะนักลงทุนเชื่อว่า เอ ไอ คืออนาคตหุ้น Big Tech ดัชนี NASDAQ เอส แอนด์ พี to the roof ฮะอันนี้ก็น่าจะ get กันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ถ้าเราดูตลาดมองถึงอนาคตไม่ใช่มองถึงปัจจุบันนะครับ เพราะว่าคนตกงานในวันนี้แต่ตลาดมองว่าอนาคตต้นทุนต่ำบวกเทคโนโลยีใหม่จะสร้าง productivity สร้างการเติบโตที่สูงขึ้น ก็ไม่แปลกที่หุ้นจะขึ้นหลังจากนี้ ซึ่งโอเคแหละนะฮะหลายคนที่ติดตามในโลกของการลงทุนมาก็จะพอทราบนะว่าถ้าตลาดหุ้นตลาดหุ้นสหรัฐตลาดทุนเพิ่มขึ้นยังไงคริปโตของพวกเรา altcoin ต่างๆ ก็มีโอกาสจะพัมไปตามๆกันนั่นเองนะครับรวมถึงในเรื่องของปัจจัยในด้านของนโยบายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเฟดลดดอกเบี้ยนะ คิว อี นะครับนะการอัดฉีดเม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้ามาหลังจากนี้นะฮะก็สรุปแล้วนะคนตกงานเพิ่มก็คือ bad for Main Street นะฮะแต่เรานักลงทุนเราไปอยู่ที่ Wall Street นะครับก็ไม่แปลกใจอะไรถ้า Wall Street จะพัมในขณะที่ Main Street จะยับยุยี่อารมณ์แบบช่วง โควิดนะฮะ Main Street ยับ แต่หุ้น to the roof นะฮะ อันนี้ก็ต้องจับจ้องกันละกัน ทีนี้เดี๋ยวมาดูindicator ที่น่าสนใจนะฮะ ก็คือตัว business cycle นะครับ ถ้าเรามองว่าภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยโอเค ต่อให้มันเริ่มไม่ดีในด้านของ Main Street แต่ภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรม ภาคตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะ เงินต่างๆเนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามาเนาะหรือว่าตลาดทุนมันจะพัมเนี่ย แล้วก็ถ้าเราดูข้อมูลนี้ฮะค่อนข้างสอดคล้องมากๆเพื่อนๆถ้าเราดู ยู เอส Business Cycle นะฮะตอนนี้เริ่มโงหัวขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเราดูเนาะอันนี้เป็นชาร์ตหนึ่ง month เลยนะเพื่อนๆถ้าเราดูฮะกันก่อนหน้านี้ฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันโผล่หัวโงหัวขึ้นมาเนี่ย มันก็คือเป็นเทรนขาขึ้นสำหรับ Bitcoin นะฮะ ถามว่าตอนเนี้ย Bitcoin peak แล้วหรือยัง ถ้าเราดูฮะ Business Cycle ยังยับอยู่เลยนะ ยังไม่ได้มีอะไรเลยนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ bull run นะฮะ ถ้าเรามองแบบนี้แสดงว่ามันยังไม่ไปด้วยซ้ำหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่ามันยังไม่ขึ้นแบบจริงจังเลยด้วยซ้ำในณขณะนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะว่ามันจะขึ้นไปไกลถึงขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลจากทางคุณรอพอนะฮะเขาบอกนะว่าตัว bull market นะฮะมันจะยืดนะเพื่อนๆ ไปจนถึงในช่วง คิว สอง ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าเป็นเรื่องของตัว business cycle ด้วยนะครับนะแล้วก็ตัว ไอ เอส เอ็ม นะครับก็เป็นสิ่งที่มันยังไม่เริ่มด้วยซ้ำนะครับในตอนนี้นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ Wall Street จะยังไปต่อนะฮะภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจ จะยังไปต่อ tech ต่างๆ จะไปต่อนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเลขแรงงานต่างๆ Main Street จะไม่ดีก็ตาม อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องจับจ้อง แล้วก็indicator นี้ ยังไปต่อฮะเพื่อนๆมองกันยังไงลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นแบ่งปันกันมาก็ได้ ซึ่งถ้าเราดู ไอ เอส เอ็ม กับอัตรา movement ของ Bitcoin นะการขึ้นการลงของมันเนี่ยจะไปตาม ไอ เอส เอ็ม มาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูนะฮะ ตอนนี้ ไอ เอส เอ็ม มันก็คือนิ่งกิ๊กยังไม่ไปไหนฮะ แต่ถ้ามันกลับขึ้นมา มันก็จะขึ้นไป และเขาก็มองว่าอย่างที่บอกไป peak ในช่วง สองพันยี่สิบหก กลางกลางปี คิว สอง เป็นไปได้หรือเปล่า ก็ต้องรอดู แต่ถ้ามันเป็นเนี่ย ถ้าใครหมดใจในตอนนี้ก็แสดงว่าคุณอาจจะตกรถทั้งนั้นที่มันยังไม่ขึ้นเลยด้วยซ้ำ
Bitcoin is basically, this is a detrended Bitcoin, and it's basically the I S M, which is the business cycle. Remember, we've always said it's the business cycle, stupid. It is always the business cycle, stupid. And all of these people who claim it's the four-year cycle based around this and that, they don't understand the fundamental of what the business cycle is, why there's a four-year cycle in everything. And we've explained it, and we'll go through it in great detail tomorrow um, in our Everything Code presentation. But basically, it's following the I S M.
โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกราฟที่น่าสนใจนะครับ ที่ทาง Stock Signal Screener ส่งไปให้ในอีเมลนะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้นะครับ แต่ถ้าใครยังดูไม่ได้ตอนนี้แนะนำเข้าไปดูในเว็บไซต์กันก่อนนะฮะ ดูผ่านไลน์นะมันจะมีเมนูเข้าไปนะครับ เพราะตอนนี้กำลังแก้ระบบอีเมลอยู่บางคนมันส่งไม่ไปนะฮะ มันติด limit ยังไง ใครที่ยังไม่ได้อีเมลนะ เข้าไปเช็คในตัวเว็บไซต์หรือว่าดูใน Discord ก่อนก็ได้นะฮะ เดี๋ยวกำลังรีบแก้ไขให้นะเพื่อนๆแต่ถ้าใครได้โอเค อันนี้ก็ดูผ่านอีเมลกันไปก็ได้ เพราะมีบางท่านได้บางท่านไม่ได้นะฮะ ตอนนี้กำลังเร่งแก้ไขยังไงกราบขออภัยกันด้วยสำหรับความไม่สะดวกนะ ยังไงดูช่องทางอื่นผมมีอยู่ สาม ช่องทางในการดูเนาะ ก็ไปดูช่องทางอื่นกันก่อนนะครับ แต่จะพยายามรีบแก้ไขอีเมลให้เสร็จเพราะว่ามันมันง่ายสุดแล้วนะครับ นี่เอ่อผมขอไปดูที่ week เขียวแรกกันก่อนนะครับสำหรับคริปโตจริงๆไม่มีเลยนะ โอ้ขออภัยมีสินะฮะคริปโตฮาน่าฮาน่าเขียวแรกฮาน่านี่คุณคุณนึกว่าหุ้นไทยนะฮะขอดูเส้นนิดหนึ่งนี่เอ่อโอ้โหนี่มันเป็นเหรียญเล็กนะเพื่อนๆเหรียญเล็กเหรียญน้อยผมว่าอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับมันดีกว่าโอเคโอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะฮะอะไรก็ไม่รู้มันพุ่งกระโดดแก็บเป็นพระกระโดดกำแพงขึ้นมาบ้าไปแล้วเพื่อนๆอันนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะสองแสนเปอร์เซ็นต์เหรอสองแสนเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลาวันเดียวเนี่ยนะใช่เหรอนะฮะเพื่อนๆแปลกๆนะอย่าไปยุ่งอะไรกับมันนะฮะโอเคเอ่อ diff โอเค diff เขียวอยู่ใช่ไหมขอดู diff เขียวแรกใช่ไหมขอดูนิดนึงสักครู่หนึ่งนะฮะโอเค diff เขียวแรกมาแล้วนะครับนะ time frame week เขียวแรกเรียบร้อยนะครับใครที่รอสัญญาณเขียวแรกอยู่ตอนนี้ diff สวยนะเพราะว่าอะไรฮะเกิด inverted and shoulder เนาะเบรกขึ้นไปย่อลงมา pull back หล่อๆลงมาในแนวที่เขาเบรกขึ้นไปแล้วนั่นเองในณขณะนี้ diff นะถือว่าสวยๆยังไงรอดูกันแล้วกัน แล้วก็ถ้าหากใครที่แบบเอ่อเอ่อไม่ทันเขียวแรกนะฮะก็ถ้าหลุดตัวนี้ก็หนีก็ได้นะฮะก็ถือว่ามันเบรกขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็จ่อที่จะเบรกอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันนะสำหรับ diff นะฮะหล่อๆเลยนะโอเคมีอีกฮะเอ่อ เอ ไอ ซี นะครับขอดูนิดนึงว่า เอ ไอ ซี หน้าตาเป็นยังไง เอ ไอ ซี โอเค week เขียวแรกมาแล้วนะ เอ ไอ ซี โอ้โหโอ้เพิ่งเบรกนะ เอ ไอ ซี นะฮะโอ้ดีนะเวลาที่มีสกรีนเนี่ยเราจะรู้ว่าตัวไหนมันกำลังไปโอ้โหเบรกเรียบร้อย pull back แล้วนะหล่อมากนะฮะโอ้โหเปี้ยงย่อแล้วโอเคก็ไปหรือเปล่าต้องรอดูนะเพื่อนๆผมไม่รู้จักเหมือนกันนะว่า เอ ไอ ซี มันคืออะไรเหมือนกันนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ย่อสวยๆเนาะ Sto Day Oversold ย่อยก low นะ Sto Day Oversold ย่อยก low จุดสวยสุดคือตรงนี้เนาะแต่เราไม่ได้ดูนะฮะ Oversold ย่อไม่หลุด low ตรงนี้หล่อแต่ก็ไม่ทันละตอนนี้ก็เบรกไปละยังไงก็หาจังหวะตอน pull back ตอนย่อแล้วกันนะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีการ pull back ลงมาแล้วกำลังจะไปต่อเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะไปต่อกันได้แรงมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ดูมาแล้ว time frame week เขียวขึ้นมานะฮะแล้วก็ day ก็เขียวมาตั้งแต่วันที่เอ่อสิบเจ็ด September แล้วเนาะเขียวนี้ขึ้นมาแล้วกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆสิบวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้าไปแล้วฮะอะไรก็ไม่รู้นะบ้าบอมากนะฮะเขียวแรกโอเคอ่ะไปกันต่อฮะมีอีกฮะขอดู week เขียวนิดนึงเนาะ เอ พี วาย นะครับนะเผื่อแบบหลายๆท่านหลายๆคนหาเหรียญ เอ่อในช่วงนี้อยู่นะ เพราะว่ามันแดงกันทั้งกระดานนะในในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปมันลงกันทั้งทั้งกระดานเลยนะ โอเค อันนี้ week เขียวแรกนะ เอ พี วาย ไม่รู้จักเหมือนกันแต่มันไม่ค่อยสวยนะ มันทำ low ใหม่ตลอดนะฮะ โอเค มีอีกฮะ เพื่อนๆลองไปดูกันแล้วกันเนาะอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะฮะเผื่อถ้าใครที่ไม่ได้สมัครก็จะได้รู้ข้อมูลกันนะฮะ โอเค อันนี้ก็มี Divergence แหละเนาะไม่รู้จักคืออะไรเหมือนกันนะ แต่มี Divergence ตรงนี้ โอเคเอ่อขอไปดูที่ week เขียว day แดงหน่อยแล้วกันนะฮะ ขอดูที่ตัวที่มันย่อลงมา ขอดูหุ้นไทยหน่อย เอส พี ไอ เอส พี ไอ หุ้นไทยเซ็ตอือหือโอเค week เขียว day แดงแล้วตัวนี้นะฮะ week เขียว day แดงเหมือนอย่างช่วงเหมือนอย่างช่วงนี้ เหมือนอย่างช่วงนี้นะฮะ โอเค ที เอส ที เอช นะฮะ โอเคอันนี้สวยสวยกว่านะฮะ อันนี้ย่อ time frame week เขียว day แดงแบบนี้ day แดงแบบนี้เนาะ อารมณ์แบบถ้าหากเราใช้ตัว indicator ที่ส่งให้นะฮะ มันก็จะมีจุดๆแบบนี้ เราจะตั้งค่าให้มันเตือนมาในมือถือของเราได้ จุดๆแบบนี้ จะมีจุดๆแบบนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้เกิด week เขียว day แดงไปแล้ว day แดงไปแล้ว ซึ่งต้องรอลุ้นว่า time frame week มันจะดึง time frame day กลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเรามองว่า time frame week อย่างเงี้ย week มันเขียวเนาะ เรามองว่ามันขึ้นยาวหรือว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นรอบใหญ่ ถ้าเราดู week เขียวที่มันขึ้นมา สามร้อย วันนะเพื่อนๆขึ้นรอบหนึ่งปีหนึ่งเนาะ ซึ่งโอเคละไอ้ระหว่างที่มันขึ้นปีนึงเนี่ยเราจะหาจังหวะที่มันย่อนั่นเอง ซึ่งเราก็มองว่า time frame week มันจะดึง time frame day ที่แดงเนี่ยกลับขึ้นไปให้ได้นะครับ ซึ่งหลายๆ ครั้งมันก็ได้ แต่หลาย ๆ ครั้งมันก็ fail นะเพื่อนๆ ถ้าเราดู week เขียว day แดงอ่ะพอหลุด low เราก็ต้อง cut loss ออกนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้อนาคตเนาะ แต่หลาย ๆ ครั้งถ้ามันเป็นเทรนด์หรือว่าถ้ามัน week เขียวแล้วถ้ามันขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นจุดที่เราจะยิ้มได้นั่นเอง ในกรณีที่มันเกิด week เขียว day แดงนะฮะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ อ่ะก็รอดูแล้วกันว่ารอบนี้จะไปหรือเปล่า แต่ถ้าหลุด low ตรงนี้ ถ้าจะหนีก็ก็ต้องทำตามระเบียบทำตามวินัยนะครับนะ โอเคเอ่อขอดูคริปโต อี ที เอ็น คริปโตซิว่า week เขียวแดงหน้าตาเป็นยังไง อี ที เอ็น ตัวนี้อืมโอเค สวยไหม สวยนะนะครับ สวยนะ ลงมาเบรกขึ้นไปแล้วกลับตัวเป็นขาขึ้นนะฮะ ยก low ยก low ยก low อยู่นะฮะ แล้วก็เกิด week เขียวมาแล้ว day แดงครั้งแรกเรียบร้อยหลังจากที่ week เขียวนะ ก็ตอนนี้ถ้าเรามองแบบนี้ก็เบรกเส้นกดมาเรียบร้อยนะฮะ แต่จะไปหรือเปล่าก็สุดท้ายแล้วแต่มุมมองเพื่อนๆว่าจะไปหรือไม่ฮะ อืม แต่ก็ถือว่าเริ่มเขียว เอ็ม เอ ซี ดี เตรียม หรือว่าใครที่จะรอเขียวแดงก็ได้นะ รอสักพักหนึ่งก็จะเขียวขึ้นมานะฮะ โอเค มีดีฮะ ไฟนะโหเหรียญไฟนะ ชื่อเหรียญเท่มากนะ โอเค เหรียญไฟ โอ้ โอเค week เขียวแดง อืม โคตรล่างมะม่วงเลยนะ ลงมาแบบโหดมากนะ โอเค time frame week เขียวแล้ว day แดงรอบแรก แต่ถ้าหลุด swing low ก็หนีนะเพื่อนๆเราไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่าเนาะ แต่ก็ถือว่ามีลุ้นๆอยู่แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมี divergence เล็กๆนะฮะ ในขณะนี้ นิดๆ นิดๆนะ นิดๆ divergence นิดหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ แต่ก็ถือว่าใครที่แบบเฮ้ยอาจจะรอเขียวไหม หรือว่าจะซัดตรงนี้ก็สุดแท้แล้วแต่มุมมองนะ คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนอยู่แล้วนะ เป็นในเรื่องของการให้ข้อมูลในเชิงของกราฟเทคนิคเท่านั้นนะ ซึ่งมันอาจจะพัมหรือว่ามันอาจจะไม่พัมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพื่อนไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วนะฮะ เอ็น แอล ซี ดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงสำหรับตลาดคริปโตนะฮะ โอเค อันนี้ดูดีกว่า อืม อันนี้ดูแบบ อันนี้ดูเบรกขึ้นมาแล้ว pull back ลงมาหล่อๆนะฮะ Sto Day ย่อยก low ด้วยนะ Sto Day Oversold ย่อยก low แล้วนะฮะ week เขียว day แดงเรียบร้อยนะฮะ ไปหรือเปล่า อืม ไปหรือเปล่า ต้องรอดูกันนะครับ แต่ถ้าหลุด low swing low ตรงนี้ก็ต้องหนีนะเพื่อนๆ ต้องหนีนะ เพราะเราไม่รู้มันจะขึ้นไปจริงหรือไม่เนาะ โอเค ขอดูหุ้นนอกนิดนึง อาร์ โอ แอล ฮะ หุ้นนอก week เขียวแดงเป็นไงบ้าง โห ตัวนี้มัน อันนี้มัน อันนี้มัน day แดงเหรอเนี่ย โอเค โอ้โห ไม่ทันแล้วนะฮะ day แดงมันแล้วมันพุ่งแรงเลยเนาะ แต่ก็แล้วแล้วแต่นะ อันนี้จ่อที่จะเบรก จ่อจะเบรกเหมือนกันนะฮะ ซึ่งจุดสวยๆคือจุดนี้แหละ จุดนี้แหละนะฮะ ก็เกิด week เขียว day แดงหุ้นต่างประเทศโหดมากนะเพื่อน ถ้าเราดูหุ้นต่างประเทศใช้ week เขียว day แดงนี่คือ คือส่วนใหญ่มันขึ้นเป็นเทรนด์เนาะ หุ้นต่างประเทศมันแบบ มันย่อแล้วมันย่อลึกอะทั้งนั้นเลยถ้าเราดูเนี่ย week เขียว day แดงทั้งนั้นเลยฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มาแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเราดู week เขียว day แดง แต่ละครั้งที่มันขึ้นเนี่ยก็ใช้ได้นะเพื่อน สิบเปอร์เซ็นต์อ๋อมันก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะ มันไม่ใช่คริปโตนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะฮะ รอบนี้ หกเปอร์เซ็นต์รอบนี้จะไปเท่าไหร่ break high เลยหรือเปล่า ก็ต้องจับจ้องกันนะครับนะ ไม่มีใครรู้นะเพื่อนแต่ถือว่าตัวนี้ โอ้โห เทรนด์มันโหดมากนะ มันคือหุ้นอะไรวะเนี่ยนะฮะ อ่ะ โอเคเพื่อนๆ มีเรียงฮะ เอ่อ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญต่างๆเนาะ แต่ day เขียวแรกเนี่ยไม่มีเลยนะ คริปโตยังไม่มีนะครับ ยังไงก็ช่วงนี้มันแดงๆอยู่แหละ แต่คิดว่าถ้า Bitcoin เริ่ม recovery กลับมา ก็น่าจะทำให้หลายๆเหรียญมีสัญญาณ ซึ่งพอมีสัญญาณก็ยังไงจะแจ้งไปในอีเมลกันอยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครอยู่ใน Discord ก็จะอยู่ในตรงแถบตรงนี้ ด้านซ้ายตรงนี้นะ เข้าไปดูกันได้นะเพื่อน อันนี้ week เขียว day แดง คริปโตหุ้นนอกหุ้นไทย week เขียวหุ้นนอก คริปโตหุ้นไทยนะฮะ ก็มีหมดตรงนี้นะ อย่าลืมเข้าไปกันได้ หรือว่า ห้าสิบสอง week high Golden Cross ต่างๆ ก็ใส่เอาไว้ให้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้มีเป็นตัวนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ